ำรวจตรวจตรา tense แบบติดปีกวันที่สอง ดูโจทย์กัน I watch TV right now จำแค่ right now จำแค่สองคำนี้คำใดคำหนึ่งก็ได้ นี้มาดูตัวเลือกก่อนนะคะ ก็คือมี A watch watch ตัวปกติเลย แล้วก็ B be watched C watched D am watching เห็นที่ครูไฮไลท์ไว้ไหมถ้า right now มันเป็นของ present แล้วมาดูสูตรทางลัดก็คือ เป็นในรูปแบบของ continuous นักเรียนจะสังเกตเห็นตัวคำว่า G กับ N เนี่ยสองอันนี้ N กับ G ซึ่งมันสลับที่กัน สามารถใช้กับ right now ซึ่งมันบ่งบอกถึง continuous เราก็ต้องไปดูว่าตัวเลือกที่เขาให้มา มันมีตัวเลือกไหนที่มันมี ing ซึ่งในโจทย์มี ing อันเดียว ถ้าสมมุติว่าตัวเลือกที่เขาให้มา โจทย์เขาให้ was มาแบบนี้ แล้วก็ให้ am watching มาตัวเนี้ย ก็ต้องไปพิจารณาว่าใช้คำตอบตัวไหน ซึ่งมันก็ต้องอิงกับตัวนี้ ข้อนี้ ง่ายๆเลยก็คือตอบ D dog คำบอกเวลา อันนี้เป็นคำบอกเวลาณปัจจุบัน มันปัจจุบันก็จริง แต่มันเป็นปัจจุบันที่กำลังทำอยู่ ตัวเลือกของ A เนี่ย A เนี่ยเป็นปัจจุบันธรรมดาตัดทิ้ง B เป็นในรูปแบบของ passive voice passive voice ก็คือ be บวก verb ช่อง 3 C ก็ไม่ใช่ละ เพราะว่าเป็นในรูปแบบของอดีต ซึ่งเราต้องการปัจจุบันนะคะ ไว้มาดู J3 กันนะคะ